ใช่เลย
ไม่เจอเด็ก
อ้าว มา
แต่หนูไม่มีหนู
เอาจะเว้าทำแม่บอกเขาแหม
อ่า
เอากราบ
ครับพี่
ลงเดี๋ยวดึง
<laughs>
กับปกดีน้ำนี่
อืม
นั่น
เอา
ทุนให้ดัมเบล ทำผัก
กับพ่อ
<laughs> กับพ่อ
เอา
ตากับยาย
เอา นี่เป็นโรยในสวนพ่อเนี่ยจะได้
โอ้โอ้เดี๋ยวนี้
ทำงาน จะได้
เออ
นะ
เขามาขอพรจากเจ้าให้พรเขา ให้เขา
อืมทำดีๆเนี่ยเนี่ยโชว์
เออ ให้ ให้เขาการงานเขาให้รุ่งเรือง
เป็นทุน
และให้เขามาเป็น หาหยังก็ให้ได้หลายๆการงานก็ให้เลื่อนขึ้น ตำแหน่งหยังก็ให้เลื่อนอยู่ดีก็ให้อยู่ดีมีแรงไปคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนึกสิ่งใดก็ขอให้ได้เงินไหลมาทองไหลมาอย่าให้อึดให้อยากอย่าให้ทุกข์ให้ยากให้ห่างให้มี ให้ หายจาก สิ่งที่บ่ดีอย่าให้มาใกล้ให้พบให้พ้อแต่สิ่งที่ดีต่อไปนี้
ตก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 
การงานก็ให้รุ่งเรืองเด้อน้องล่ะ
นะ
ล่ะให้
ให้ทุน
ให้ทุน
ทุนเฮ็ดของ
เฮ็ดของนี่ก็ให้ค้าขายหงายมือก็ให้ขึ้นหลายๆเนาะบักล่ะ
งอกเงยงอกเงย
เออให้งอกเงยขึ้นเออให้งอกให้เงยขึ้น
ให้งอกให้เงยเขิน อย่าอึดอย่าอยากเด้อพวกลาเด้
อืม เออให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อบักล่ะเด้อ
อ
ให้ภายภาคหน้านี่
ต่อไปหน้าปู่ที่ได้อาศัยหมู่โตเด้
นึกสิ่งใด นึกสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อบักล่ะเด้
หมดกำลังแล้วเด้
ออืม
อืม
หมดวิชาสู้แล้วเด้สู้มาได้ส่ำนี้ล่ะ
ยายขอให้อายุมั่นขวัญยืนพร้อม
หาได้มาส่ำนี้ล่ะ
จะมีหยังคิดจั่งใดก็ให้บอกกันอย่าให้ผิดให้พานกันให้ฮักกัน
เอาลูกลงข้างล่าง ระวัง
ให้ตั้งใจหาเด้อบักหล่าเด้อ
นะ
อ่ะ
ให้ได้หลายๆเนี่ย
อืม
ไว้
วางโยนลงล่างเนี่ย
เดี๋ยวไว้อยู่นั่งข้างล่างกับแม่ตัว
เบิ่งเบิ่งเออ
พอละ
บัดนี้
เอาแม่พ่อ
บักหล่าเอ้ย ฝ้ายยายบ่ได้เอามาผูกไว้จ้อย
อืม
อันเจ้าเฮ็ดไว้มันหมดแล้วบ่
อืม มันหมด มันยังบ่แล้วอยู่หั่นให้หมู่นั่น
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเอาเนี่ย
จ้า
ฮะ
เอาฝ้ายมาผูกให้เขาเนี่ยไปฝ้ายอยู่หันยังบ่
เอาใส่พานเนี่ยไปเอาโรยที่
อ่ะไป
ไปไปเอาฝ้ายมาเอาไฟอีกก่อนเอาฝ้ายมาผูกเขาจะฟ้า
เอาพ่อ
น้องคุณลุง
ไปเพราะเขาผูกฝ้ายให้ซะเกิน ฝ้ายอยู่